โอเค วันนี้เราอยู่กับ Coachyim Podcast นะครับ กับหัวข้อที่ชื่อว่า ห้า ความเสียหายที่เกิดกับคนที่ไม่มีวุฒิภาวะ เรามาคุยกันในหัวข้อนี้นะฮะ ก็อยากจะพูดถึงการที่เราเองอาจจะเคยเจอก็แล้วกัน ขอให้เป็นเคยเจอ อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวคุณเองนะฮะ ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับตัวคุณเลย แต่ว่าเราอาจจะเคยเจอ ก็บอกว่าวันนี้นะฮะ อะไรดีให้เลียนแบบนะครับ แต่อะไรไม่ดีที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ย เขาบอกให้เราเรียนรู้ ผมเชื่อว่าทุกท่านนะฮะที่มีการทำงานร่วมกันกับมนุษย์ อ่า คุณอาจจะมีโอกาสเจอกับคนที่อาจจะไม่ได้มีวุฒิภาวะในวันที่ อี คิว หลุดนะ สิ่งที่มักจะเกิดขึ้นนะครับ ก็คืออาจจะวีนแตก อาจจะ ระเบิดลง ผมไม่แน่ใจว่าภาษาที่คุณกำลังจะเรียกเนี่ยเรียกว่าอะไรนะ อาจจะงอแงเหมือนเด็ก อาจจะไม่มีความเป็นมืออาชีพ ทิ้งงาน ทิ้งงานก็ใช่ โวยวายปี๊ดแตกก็ใช่ ด่าคนอื่น โทษคนอื่น โทษนั่น โทษนี่เป็นสิบอย่าง ถือว่าไม่มีวุฒิภาวะทั้งสิ้น ส่วนใหญ่ความไม่มีวุฒิภาวะเนี่ยมันก็เกิดจาก อี คิว ที่น้อยนะฮะ หรือว่าเขาเรียกว่าความหลุดของตัวคนอ่ะ มันความสูญเสียมันเกิดแบบไหน วันนี้ผมอยากจะมาเล่าให้เราฟัง เพราะว่าไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นกับทุกคนที่กำลังฟังพอดแคสต์นี้ แต่ให้เราเรียนรู้ร่วมกันว่ามันไม่ใช่แค่ฉันทนไม่ได้อีกแล้ว มันไม่ใช่แค่ระเบิดอยากลงอ่ะ มันต้องสั่งสอนอ่ะ มันต้องด่า มันต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ มันมีความเสียหายของการที่เราไม่มีวุฒิภาวะอยู่ทั้งหมด ห้า ข้อนะฮะ เรื่องแรกก่อนนะที่มาคุยกันก็คือมันจะสูญเสียความน่าเชื่อถือลงไปนะ เพราะการที่ตัวเราเองนะครับเป็นคนที่พูดไม่คิด แสดงอารมณ์รุนแรง ใช้ถ้อยคำรุนแรง จนไปถึงขั้นไม่รับผิดชอบงาน ต้องบอกว่าคนแบบนี้นะฮะ ต่อให้มีความเก่งแค่ไหนเนี่ย มันก็จะทำให้ไม่มีใครกล้ามาฝากความไว้ใจ เพราะว่าคุณหลุดนะ คุณเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ ไม่ปลอดภัย คุณไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยของทีมงานอีกต่อไปนะครับ ข้อสองเนี่ยคือการสูญเสียโอกาสในงาน แล้วก็ความสัมพันธ์ ต้องบอกแบบนี้ว่าในหลายๆงานเนี่ย การมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อทั้งเจ้านาย ต่อทั้งลูกน้องเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ แต่วันนี้ฮะ เมื่อคุณสูญเสียวุฒิภาวะของคุณไปเนี่ย มันทำให้เกิดความไม่อยากร่วมงานกับคนแบบเนี้ย ขึ้นมาในทางความคิดของทั้งหัวหน้างาน หรือว่าเพื่อนร่วมงาน หรือว่าลูกน้องด้วยซ้ำ หรือจริงๆใน ภาวะของการคบหากับใครบางคนนะ ไม่มีใครอยากคบหากับใครที่เอาแน่เอานอน ทางอารมณ์ไม่ได้ ใครที่ไม่มีความ มั่นคงทางวุฒิภาวะเนี่ย เขาเรียกว่าคนไม่อยากทำงานร่วม คนไม่อยากอยู่ใกล้ชิด นะครับ ที่สำคัญเลยคือการขาดวุฒิภาวะเนี่ยมันทำให้ความสัมพันธ์ที่ ไม่ดีนะ มันเกิดการสะสม มันอาจจะไม่ได้ความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้ขาด โอกาสในงานอาจจะไม่ได้ขาดในณวันนั้น แต่มันเกิดการพูดถึงเล่าปากต่อปาก หรือแม้แต่เกิดการจำได้ นี่คือความน่ากลัวนะฮะของการที่ ลูกน้องในที่ทำงานเกิดความเครียดสะสม หรือหัวหน้างานจำได้ว่าคุณเคยทำพฤติกรรมที่ไม่น่ารักแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็สูญเสียโอกาสในงานว่าไม่ไว้ใจว่ะกลัวว่าคนนี้มันจะไปหลุด อี คิว ต่ำหน้างานอ่ะ อืมระแวงอ่ะไม่อยากให้เกิดแบบนี้กับ งานที่ฉันก็รับผิดชอบร่วมอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะสูญเสียโอกาสในงานแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ทั้งในความสัมพันธ์ในงานและความสัมพันธ์รอบตัวได้ นะครับอันที่สาม มันคือการสูญเสียคนดีๆไปจากชีวิตโดยที่บางทีเนี่ยตัวคุณเองตัวเขาเองก็แล้วกันตัวเขาเอง อาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะเพราะว่าวันนี้การใช้คำพูดแรงๆเอ่ยการมีอารมณ์ชั่ววูบการชักสีหน้าหรือขั้น ลงไม้ลงมือนะก็ต้องพูดแบบนี้นะฮะหรือถึงขั้นลงไม้ลงมือหรือว่าทิ้งงานไปเนี่ยนะครับมันทำให้ใครบางคนสูญเสียความเชื่อมั่นและเขาพร้อมที่จะจากเราไปโดยที่มันอารมณ์ฟีลประมาณแก้วมันแตกเพื่อน คือต่อกลับมาต่อเป็นแก้วได้นะฮะแต่เพียงแต่ว่าแก้วนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วเข้าใจความหมายไหมเออเพราะฉะนั้นการสูญเสียใครบางคนไปเนี่ยก็เป็นความน่ากลัวนะของการที่เรามีวุฒิภาวะที่ไม่ดีนะครับข้อสี่คือการสูญเสียภาพลักษณ์โดยที่ไม่ได้จำเป็นจะต้องมีใครมาด่าหรือพูดถึงในในมุมเสียเสียหายหายเพราะบางทีการที่คุณสูญเสียวุฒิภาวะพวกนี้ไปอ่ะมันเป็นพฤติกรรมที่พูดแทนตัวคุณหรือพูดแทนใครบางคนที่ที่อาจจะเคยเข้าใจคุณผิดว่าคุณเป็นคนแบบนี้แต่วุฒิภาวะของคุณกลับทำให้เขายิ่งมั่นใจว่าคุณเป็นคนแบบนั้นจริงๆเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้คุณสูญเสียภาพลักษณ์ไม่มีใครต้องมาบอกอะไรใครทั้งนั้นแหละฮะคนรอบข้างเห็นวุฒิภาวะที่ต่ำของคุณปุ๊บเขาก็จะเริ่ม ให้ค่าทางความคิดให้ค่าทางความรู้สึกว่าคุณเป็นคนแบบนี้แน่นอนนะครับแล้วก็สุดท้ายข้อห้ามันคือสูญเสียเวลาในการที่จะเติบโตในงานที่คุณทำมันคือความสูญเสียเวลาในการที่จะต้องมาคอยแก้ไขความเข้าใจผิดมันจะต้องมาคอยแก้ตัวจริงๆอ่ะไม่อยากให้เรามาพูดแก้ตัวนะแต่อยากให้เราเขาเรียกว่าคิดไตร่ตรองถึงความอันตรายของสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจทำณวันนี้ดีกว่านึกออกไหมฮะการที่ อี คิว ต่ำการที่วีดปี๊ดวีนแตกการที่แสดงนิสัยที่ไม่น่ารักบางอย่างออกมาเนี่ยต้องลองคิดไปให้ไกลกว่าวันนี้ว่าพฤติกรรมที่เรากำลังจะทำเนี่ยดีกับใครมันทำให้งานของเราเร็วขึ้นไหมมันทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบตัวดีขึ้นไหมถ้าไม่คุณลองบอกข้อดีของการวีนแตกนี้ออกมาทั้งหมดห้าข้อสิครับลองใช้เวลาคิดนะบางทีคิดยากเหมือนกันนะฉันฉันเป็นคนวีนแตกอย่างนี้ทำไมฉันเป็นคนนิสัยไม่ดีอย่างนี้ทำไมฉันด่าคนอื่นทำไมฉันโทษ ตรงนั้นตรงนี้ทำไมมันทำให้งานเร็วขึ้นหรอก็ไม่น่าเข้าใจนะผมเข้าใจเรื่องนึงว่าสิ่งที่คนมักจะพูดถึงอาการที่เราควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้คือฉันโดนกระทำฉันถูกเขาทำแบบนี้มาฉันถูกสภาพแวดล้อมความเครียดอื่นๆมันมากดดันให้ฉันจะต้องทำท่าทางนิสัยแบบนี้แต่ก็ต้องบอกว่าไม่มีเหตุผลใดอะฮะที่จะมาพูดว่าคุณได้รับอะไรมาจากใครแต่วันนี้คุณตัดสินใจเองได้ว่าสิ่งที่คุณได้รับมาคุณเก็บเอาไว้แล้วคุณเลือกที่จะมอบมุมอะไรให้กับคนถัดไป คุณเลือกที่จะมอบสิ่งดีๆเรื่องไหนล่ะให้กับคนถัดไปได้ต่างหากตรงนี้คุณเลือกได้ไม่จำเป็นจะต้องไปทำพฤติกรรมแย่จากสิ่งที่คุณได้รับมาไม่จำเป็นจะต้องไปทำพฤติกรรมที่ไม่ดีฮะคุณเลือกว่าคุณจะเป็นแบบไหนได้เพราะฉะนั้นวันนี้คุณอย่าสร้างความเสียหายให้กับชีวิตของคุณด้วยการที่ไม่มีวุฒิภาวะผมเชื่อว่าใครฟังพอดแคสต์ผมเนี่ยผมอนุมานเอาเลยนะฮะว่าคุณกำลังตั้งใจที่จะอยากเป็นผู้นำที่ดีให้กับองค์กรให้กับตัวคุณเองให้กับอนาคตของคุณให้กับครอบครัวของคุณเพราะฉะนั้นวันนี้ครับไม่สำคัญว่าคุณต้องไปเจอกับอะไรแต่มันสำคัญที่คุณคิดและแสดงออกยังไงจากสิ่งที่คุณได้เจอมานะครับก็ฝากไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะฮะว่าคุณเป็นผู้นำที่ดีได้ผมเชื่อแบบนั้นนะครับแล้วเจอกันที่ อี พี หน้าสวัสดีครับ